ซึ่งเป็น clarithromycin ซึ่งเป็นยาในกลุ่ม macrolide นะครับ สาเหตุก็คือว่า macrolide กับ ergot เนี่ยอาจทำให้คนไข้เกิด gangrene ได้ เนื่องจากจะมี drug interaction จนกระทั่งเกิดภาวะอาการที่เราเรียกว่า ergotism ขึ้น ergotism นี่ก็คือการที่มีหลอดเลือดส่วนปลายเนี่ยตีบนะครับทำให้เกิด cramping pain แล้วก็ ischemia ที่ extremity เพราะฉะนั้นยาคู่นี้เป็นยาที่เป็น contraindicate ไม่ควรสั่งร่วมกันนะครับ อันนี้ก็เกิดจากเหตุผลเบื้องต้นว่ามีการสั่งยาหลายชนิดมากเลย แล้วเป็นไปได้ที่คุณหมอจะจำไม่ได้ ว่ายาตัวใดจะไปชนกับยาตัวใด แล้วเกิด drug interaction ที่ร้ายแรงอย่างใดนะครับ ในประเด็นถัดไปนะครับก็คือเรื่องของว่าการใช้ยาอย่างคุ้มค่าในประเด็นที่ สาม นี่ก็คือว่าเราไม่ควรที่จะสั่งยาด้วยชื่อการค้า เราควรจะสั่งยาด้วย generic name เสมอ ซึ่งผมมีเหตุผลสนับสนุนบางประการตรงนี้นะครับ เช่น ในใบสั่งยาของคุณเอนดู สิบสาม อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ท่านอาจารย์พอจะบอกได้ไหมครับว่ามันมีปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วทำให้คนไข้ได้รับยาซ้ำซ้อน เนื่องจากคุณหมอสั่งยาด้วยชื่อการค้า เมื่อครู่นี้เราก็เห็นตัวอย่างไปเหมือนกันนะครับ เวลาเราสั่งมัสคอลหรือเราสั่งนอจีซิกเนี่ย แล้วบางทีคุณหมอบางท่านลืมไปว่า นอจีซิกมีพาราเพราะว่าทุกทีทุกทีก็เห็นเขียนว่ามันเป็นยาคลายกล้ามเนื้อ ก็เลยไปสั่งพาราอีกที่โรงพยาบาลจุฬายังเห็นเลยครับ สั่งนอจีซิกบวกพารานะครับ อันนั้นก็เนื่องจากการสั่งยาด้วยชื่อการค้า ในกรณีนี้ก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ก็คือการสั่ง Aerius ร่วมกับ Claritin เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่า Aerius เนี่ยคือ desloratadine และ Claritin เนี่ยคือ loratadine จะเห็นว่ามันมี loratadine loratadine แล้วนี่เป็น desloratadine เนื่องจากมันเป็น metabolite ของ loratadine Aerius เนี่ยนะครับ การสั่งยาแบบนี้ก็ไม่เห็นว่าจะเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับ ก็เป็นการสั่งยาตัวหนึ่ง ยาตัวนี้กินเข้าไปมันก็ต้องเกิด desloratadine ในร่างกายอยู่แล้ว เพราะมันเป็น metabolite ของ loratadine แล้วจะไปกิน metabolite ของมันเติมเข้าไปอีกเม็ดทำไมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วยาตัวนี้ก็แพงมากนะครับ Aerius หนึ่งเม็ดเนี่ยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็ Claritin ถ้าสั่งด้วยชื่อการค้านะครับ สิบสอง บาท แต่ถ้าหากท่านสั่งด้วยชื่อ generic name loratadine หนึ่งเม็ดจะมีราคาเพียง ศูนย์จุดห้า บาทเท่านั้น ดังนั้นค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยจะห่างกันถึง ยี่สิบสี่ เท่านะครับ ก็จะมีประเด็นตามนี้นะครับว่า แล้วยาที่มันราคา ห้าสิบ สตางค์กับ สิบสอง บาทเนี่ยมันดีเท่ากันไหมอ่ะก็ต้องกลับมาที่หลักเภสัชวิทยานะครับ หลักเภสัชวิทยากล่าวว่า ยาที่ราคา ศูนย์จุดห้า บาทกับ สิบสอง บาท ชื่อลอราทาดีนเช่นเดียวกัน แปลว่าเป็นสารเคมีตัวเดียวกันใช่ไหม ใช่ครับ ตอนขึ้นทะเบียนยาสองตัวนี้ได้ทำสิ่งที่เรียกว่า bioequivalence ใช่ไหม ใช่ครับ การขึ้นทะเบียนยาใหม่ในปัจจุบันโดยกฎของอย.นะครับ ทุกชนิดที่ขึ้นใหม่ต้องทำ bioequivalence bioequivalence หมายความว่า เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าสารเคมีที่ราคา ห้าสิบ สตางค์ต่อเม็ดเนี่ย เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว จะได้ระดับยาเท่าเท่ากับยา สิบสอง บาท โดยการวัด curve ในร่างกายของอาสาสมัครจำนวนหนึ่ง ถ้าหากเส้นกราฟมันทาบกัน ได้ area under the curve เท่ากัน แปลว่าปริมาณยาเท่ากัน ได้ peak plasma level เท่ากัน แปลว่าระดับยาสูงสุดเท่ากัน ระดับยาเกิดขึ้นด้วยเวลาที่เท่าเทียมกันหลังการดูดซึม เริ่มเห็นระดับยาด้วยเวลาเท่ากัน ทั้งหมดนี้ต้องถูกพิสูจน์ก่อน ก่อนขึ้นทะเบียน ว่ายาสองตัวนี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว ให้ผลลัพธ์ทาง pharmacokinetics ไม่แตกต่างกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับ หลักเภสัชวิทยาก็ตอบได้อย่างเดียวว่า ถ้าหากเป็นสารเคมีเดียวกัน มี pharmacokinetics ไม่แตกต่างกัน ย่อมมี pharmacodynamics เหมือนกันด้วย pharmacodynamics ก็คือผลลัพธ์หลังจากนั้น หลังจากที่ยาไปจับกับ receptor ในร่างกาย แล้วเริ่มออกฤทธิ์ที่เรียกว่า pharmacologic action ถ้าหากเป็น pharmacologic action ที่เราไม่ต้องการ เราก็เรียกว่า unwanted action undesirable ก็คือ เอ ดี อาร์ adverse drug reaction ถ้า pharmacokinetics เท่ากัน pharmacodynamics ต้องเหมือนกัน ไม่ต้องไปทำ clinical trial นี่เป็นกฎการขึ้นทะเบียนยาของโลกนี้นะครับ ยู เอส เอฟ ดี เอ ก็กล่าวเช่นนี้ ถ้าทำ bioequivalent แล้ว เป็นสารเคมีเดียวกัน kinetics เหมือนกัน จบ แปลว่าสารสองตัวนี้ใช้แทนกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งทางองค์การเภสัชเนี่ยก็ struggle ในปัจจุบันอยู่มากมาย ด้วยประเด็นของ atorvastatin เนื่องจาก atorvastatin ที่เป็น original product เนี่ยเขาขึ้นทะเบียนและจดลิขสิทธิ์ในฐานะที่มันเป็น crystalline form crystalline form ก็แปลว่าเป็นสารเคมีที่เป็นผงละเอียดยิบเลย ในขณะที่ขององค์การเภสัชหรือคนอื่นๆที่ผลิตตามหลังมาเนี่ยไม่สามารถไปขึ้นทะเบียนยาได้ในลักษณะ crystalline form เขาก็เอาสารเคมีมาตกตะกอนอีกแบบหนึ่งเรียกว่าเป็น amorphous form เพราะฉะนั้นถ้ามองดูในกล้องจุลทรรศน์อันหนึ่งก็ผงละเอียดกว่าอันหนึ่งก็เป็นเป็นผลึกที่ใหญ่กว่า นั่นคือลักษณะทาง physical ตอนอยู่ในเม็ดแคปซูล แต่เมื่อเข้าสู่ร่างกายเมื่อตกถึงกระเพาะไม่ว่าจะเป็นผลึกใหญ่หรือผลึกเล็กผงใหญ่ผงเล็ก มันก็จะเกิดการละลาย เมื่อละลายแล้วก็ดูดซึม เมื่อดูดซึมก็ไปทำ bioequivalence พบว่าไม่แตกต่างกัน ก็แปลว่าจุดตอนที่มันเป็นเม็ดเนี่ยไม่สำคัญ แต่สำคัญตอนที่มันเข้าสู่ร่างกายแล้ว มันพิสูจน์ได้ว่ามี pharmacokinetics เดียวกันหรือไม่ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้องค์การเภสัชได้พิสูจน์แล้ว ไม่ฉะนั้นขึ้น ขึ้นทะเบียนไม่ได้นะครับเขาก็ไปขึ้นทะเบียนแล้วก็พิสูจน์พิสูจน์จนเสร็จสรรพแล้วก็วางขายทั่วประเทศตอนนี้เมื่อเมื่อครู่คุยกับทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าทางศิริราชพยาบาลก็ได้รับยาขององค์การเภสัชในรูป amorphous form เนี่ยเข้าไปเป็นยาของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลแล้วซึ่งทางอาจารย์ทัศนีจันน้อยซึ่งเป็นผู้อำนวยการทางด้านการดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายผู้ป่วยแล้วก็การนำยาเข้ายาออกหัวหน้าห้องยาเนี่ย รวมทั้งคุณหมอสนั่นเนี่ยซึ่งก็เป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชเมื่อวานนี้ก็เพิ่งพบกันเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยผมไปบรรยายที่อยุธยาที่โรงแรมกรุงศรีริเวอร์เป็นการประชุมที่เรียกว่า U-HosNet ครั้งที่ สี่สิบสอง U-HosNet เนี่ยก็คือ University Hospital Network เพราะฉะนั้นคณบดีรองคณบดีผู้บริหารโรงพยาบาลที่เป็น University Hospital ทั้งหมดทั้งประเทศไทยก็จะอยู่ที่นั่นเมื่อวานนี้คุยกันเราก็ได้ข้อมูลที่สำคัญว่า ศิริราชพยาบาลเนี่ยความจริงเริ่มมาระยะหนึ่งนานพอสมควรแล้วก่อนคนอื่นเลยว่าคนไข้ในทุกคนที่อยู่ในโรงพยาบาลศิริราชเนี่ย กรุณาให้คุณหมอใช้ยา generic ทุกคนเลย ทุกคนใช้ generic จนกระทั่งเราพิสูจน์ได้ว่าใช้แล้วมันไม่หายมันไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้ค่อยเปลี่ยนเป็นยาตัวอื่น แต่เบื้องต้นต้องเป็น generic อาจารย์ทัศนีให้เหตุผลว่า เมื่อเราใช้ยาคนไข้ในเนี่ยคนไข้อยู่กับเราเรามองเห็นโรคหายไม่หายเราติดตามได้ ถ้าไม่แน่ใจเปลี่ยนได้เลย แต่อย่าไปตั้งแง่เบื้องต้นก่อนว่า original มันดีกว่าเราต้องใช้ original ก่อนถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยโรงพยาบาลจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่เขาได้รับมาเนี่ยเขาเรียกว่าได้มาแบบ ดี อาร์ จี ดี อาร์ จี ก็คือเหมามาเลยโรคเนี้ยโรคกรเนี่ยให้มาหมื่นบาทโรคขอให้มา สามพัน บาทเหมาอยู่ในนั้นหมดเลยค่าห้องค่าจิปาถะค่ายางั้นถ้าหากเราใช้ยาที่มีต้นทุนสูง เราก็จะอยู่ไม่ได้เรานี่หมายถึงโรงพยาบาลทุกแห่ง หลังจากที่อาจารย์ทัศนีได้ทำสิ่งนั้นกับคนไข้ในแล้วเนี่ยต้นปีนี้เองนะครับมกราคมปีนี้ทางคุณหมอสนั่นก็ได้ move ต่อไปยังคนไข้นอกว่าต่อไปนี้ศิริราชพยาบาลจะใช้ยา generic เป็นสำคัญในยาทุกชื่อ ที่สามารถเชื่อมั่นได้ว่ายาเหล่านั้นเนี่ยเป็นยาที่ทดแทนกันได้จริง ตั้งแต่ทำมาตั้งแต่เดือนมกรานะครับศิริราชพยาบาลเนี่ยได้ประหยัดค่ายาไปเดือนละแปดสิบล้านบาท หนึ่งเดือนนะครับปีหนึ่งคูณสิครับเก้าร้อยหกสิบล้านบาทนะครับในหนึ่งปีนี่แค่เริ่มต้นนะครับแปดสิบล้านบาท เพราะฉะนั้นนี่คือค่าใช้จ่ายที่ประหยัดได้จากการใช้ยา generic product และกระบวนการที่ทางศิริราชพยาบาลทำ เช่นเดียวกับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์และโรงพยาบาลจุฬาและโรงพยาบาลทุกแห่งเลยที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่ของประเทศไทยก็คือ หมอส่วนใหญ่บอกว่าฉันไม่เชื่อหรอกว่ายา generic มันจะดีเท่ายา original ฉันไม่เชื่อหรอกตอนที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยมันไปทำ bioequivalent มันก็เอายาอะไรไม่รู้ไปทำเสร็จแล้วก็ดีขึ้นทะเบียนได้ต่อมาตอนขายอยู่ก็ไม่รู้มันห่วยหรือเปล่า ดังนั้นโรงพยาบาลทุกแห่งตอนที่เขาจะรับยาใดใหม่เข้าไป เขาก็ไปเอา batch sampling ของยา โดยที่ไม่บอกบริษัทหรอกก็เอา batch ไหนมาก็แล้วแต่ แล้วเขาก็ไป test ใหม่อีกครั้งหนึ่งกับกรมวิทย์หรือที่ไหนก็ได้ เพราะว่ามหาวิทยาลัยเดี๋ยวนี้เนี่ยรับทำ bioequivalence ภาควิชาผมเนี่ยก็รับทำ bioequivalence ให้กับยาของบริษัทไหนก็ได้ที่มายื่นเรื่องขอทำ แล้วเราก็จะ certify ว่ามันมี bioequivalence จริงหรือไม่จริง ดังนั้นที่ภาควิชาผมเนี่ยก็จะเห็นนักเรียนแพทย์เดินขวักไขว่เลยมาทำอะไรครับ มาเป็น subject กินยาครับ มาเจาะเลือด มาเป็น volunteer เพื่อวัดระดับยา มาเสาร์อาทิตย์มานอนอยู่ สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง แปด ชั่วโมงแล้วแต่โปรโตคอลนะครับดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วประเทศไทยเพื่อเพื่อให้คุณหมอสบายใจว่ายาที่โรงพยาบาลแต่ละแห่งรับเข้าไปเนี่ยห้องยาเขามีกระบวนการเข้มงวดมาก ในการให้มั่นใจได้ว่ายานี้ไม่ใช่ยาโหลยโถ้ยหรอกไม่ใช่ยาแบบใช้ไม่ได้หรอกนะครับ ก็อันนี้คือเรียนให้ทราบว่า ถ้าหากยานั้นถูก